ตอนนี้ใจหนูอยู่บนดอยแล้ว
ทำไม
เพราะว่าใจหนูอยู่ที่เขา
อ๋อโอเค
มาเลยจ้า
อ้าวไปชะนีเอง เหมือนมาก ไม่ ดูจางมุนสองลูก เย็นสบายดูจากแดดสิคะ โอ๊กไปอยู่ทำไมตรงนั้นลูก โอ๊กกลับบ้าน โอ๊กมาทักทายเพื่อนดิ
บัวนายตัวเลย
มาดิ สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ดอยอินทนนท์นะคะ
วันนี้เราอยู่ที่อุทยานอินทนนท์เนาะแล้วเราก็กำลังจะไปเดินสำรวจนะคะสำรวจต้นน้ำเนาะดอยอินทนนท์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ
น้ำตกอะไร
มีอะไรเอ่ยคุณมด
กระจัง
ผา
กระจังคือ
ดอกเสี้ยวใช่ไหม
เสบียงละหนึ่ง
เสบียงนี่เพียบเลยค่ะ
หมดไปแล้วค่ะ
มีน้ำตกมีทุ่งนาเนาะ
ใช่
มีทุ่งแล้วก็มีป่านะคะที่เราจะไปมีงูสุดๆไปเลย
จะให้เจอใช่ไหม
แล้วตอนนี้คือลูกๆของเราไปไหนนะคะเดี๋ยวเราไปตามเขาก่อนเนาะ
ใช่
เยี่ยม
เยี่ยมยังไม่ได้เดินเลย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลยเหรอ วันนี้เรามีผู้ติดตามเด็กๆนะคะ ก็คือครูปอกับครูมดนั่นเอง แล้วก็คนนี้นะคะที่กระเป๋าเหลืองๆนี่ไม่ใช่เลยนะคะเสบียงค่ะ
ของกินทั้งนั้นค่ะ
เสบียงทั้งนั้น จังมาฝาก
กำลังเริ่ม
รู้หรือเปล่าว่านี่คือต้นอะไร
อัน
ต้นสน
และนี่คืออะไร สองคนนี้คืออะไร
เดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวพรุ่งนี้มาสอบคณิตศาสตร์ไม่ได้
เอ้ย เดี๋ยวเราจะได้วิวสวยๆกันนะคะ
บรรยากาศดีมากค่ะ
ใช่แล้ว
หนาวไหม
เย็นสบาย
สบายมาก โดยมีฝน
นึกว่าอยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ใช่แล้ว
อะไรโอ๊กมีอะไรครับ
ไม่มีครับหิวข้าว
โอ๊ย
เนี่ย
อะไรหิวข้าวอะไร
เปลือกต้นสน
เขาไว้
เอาไว้อะไรเอาไว้พี่จอ
เหมือนมีไม้เกี้ยป่ะ
ต้นสนเนี่ยคือไม้เกี้ยไว้จุดไฟไง
เก่งนะเก่งมากเก่งมากครับ
และสาเหตุที่เปลือกมันเป็นแบบนี้ เพราะว่ามัน ก็เก็บความชื้นแล้วก็ปล่อยความชื้นได้ดี ทำให้ต้นไม้ไม่เน่า
เอาปากกยอใช่ไหมพี่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพราะแบบ
ตั้งใจจังเลย
มันเป็นพื้นที่ราบแค่มีแค่จอมปลวกนั้นที่นู้นขึ้นมา คนสมัยก่อนแบบถ้ามาตั้งแคมป์ตั้งเต็นท์อะไรกันก็จะนำใบไม้หรือ เศษไม้ต่างๆมาวางด้านบน ก็เป็นการบูชา มันก็ความเชื่อเนาะ
เจ๊ อันนี้คือหน้าที่ของครูเราในวันนี้นะคะ ไหนดูหน่อยค่ะ
วายวายวาย
ในสมัยก่อนคือชาวบ้านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกัน แล้วก็มีแบบพวกปลูกฟินเพราะสมัยก่อนยังแบบ อย่างว่า พวกเราก็ยังไม่ค่อยเสียยังผิดกฎหมายอยู่
ตัวเนี้ยเนาะสภาครูที่เขาจะช่วย มันจะเกี่ยวกับแก้อะไรวะว่าไก่ว่าลิสดวง
ลิสีดวง
ริสีดวง
ว้าว
ดอกมันสวยขนาดนี้
เอายัดใส่คือต้นไม่ใช่
ต้นอะไรครับ
ต้มละตูดแช่ป่ะ
เขาก็ตั้งชื่อโต๊ะลิกนี่เลยครับเมื่อวานนะที่ผมไปนะ
รับความรู้อย่างเต็มที่นะจ๊ะเด็กๆ
ใช้ยังไงคะเนี่ย
เขาจะเอาไปต้ม
อะไรนะ
ตอนนี้ใจหนูอยู่บนดอยแล้ว
ทำไม
เพราะว่าใจหนูอยู่ที่เขา
อ๋อโอเค
อย่าเพิ่งเก็บครับอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บเราจะรักษานี่ไว้แบบนี้
คนฮ้องว่า ตองเต้า
อ๋อตองเต้านี่กำเมืองกะ
ตองเต้าครับมันจะเป็นกระเมืองแต่ว่าไอ้ตองเต้าเนี่ยใบมันใหญ่ๆถ้าตองแต้มใบมันจะเล็ก
อันนี้เอาอย่าง
อันนี้เหรอ ติ๊งต้อง
โอ้กูปวดเล่นมุกไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปละ
ว่าหาช้าง
มาจิ้ม
หรือฉายาคืออัญมณี
อัญมณี
สีม่วง แต่เราไม่มี
อันนี้ที่ผมเคยเห็นนะเขาเอารากที่อยู่ในดีเอาไปต้มแก้ โรคกระเพาะนอนแก้อักเสบชั้นใน แต่ก่อนคนที่เขาลูกมาใหม่เขาจะเอาเนี่ยบางคนก็ไปอบก็การพี่เดือนเลยเนี่ย
ผู้บวช แล้วเขาหูไม่ได้ว่าต้องกินเนี่ยแล้วเขาจะหาย มันกินไปเลยมาตายเลยครับ
มันก็ต้องใจให้ถูก
เอื้อไหมนะ
เอื้อไหมนะ
เอื้อ
เอื้อไม้นา
เอื้อให้กับ
หมายแบบเราจองไว้
อ๋อ
เอื้อไม้นะในสมัยเมื่อก่อนอ่ะ ไอ้พวกนี้มันจะเติบโตพวกแบบทางคันนาอะไรเงี้ยครับ มีทั้งดินมีทั้งน้ำอะประมาณนี้ ส่วนสรรพคุณนี่ก็ ตรงข้ามกับยารีแผลเลยยารีแผลนี่ช่วยแบบบำรุง อันนี้เป็นยาคุม กำเนิด
ครูเหมือนละอ่อนอ่ะ มาเลยจ้า
อันนี้หรอ
อะไรคะ
ตรงนี้หรอหรือตรงนี้
อะไร
ใบไม้5 สีในหนึ่งวัน
เห็ดแกงเห็ด
ดัก
แกงเห็ดเอาไปมัน แกงเห็ดแกงเห็ด
อะไรอ่ะ
เห็ดโคนนะคะวันนี้เราไม่ได้เด็ดมานะคะไกด์เขาเด็ดมาให้
เห็ดโคนดอก
นึกว่ามัน
ไม่ได้ทำลายธรรมชาตินะ
มอบเห็ดโคนให้หนึ่งดอก
มีคนเด็ดไว้ที่อื่นแล้วเขามาวาง
ได้เห็ดโคนนะคะ
อาจจะเกล้งกัน
เห็ดโคนมาหนึ่งดอกแล้วตอนนี้
คือเห็ดที่มันกินได้ใช่ไหม
เราเจอเห็ดเราต้องเก็บเห็ดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บเห็ดอ่ะ เดี๋ยว เห็ดมันก็
เสียใจ
เสียใจ
ก็ไปเดี๋ยวนี้เก็บสุตางอ่ะ
เก็บผักสุตาง ถ้ามีนอก็จะเก็บนอด้วยนะ
เก็บสุตาง
ข่าวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ภาษาผลนี่เขาเรียกว่าเจ้าลอดีเดอร์เนาะ
เจ้าลอดีเดอร์
เจ้าลอดีเดอร์
อันอูยังไง
ถ้าเป็นภาษาไทยนี่คือ ไอ้อย่างก็ยันอันนั้นอะ ที่มันมาดูสัตว์พี่อ่อนอ่ะบอกอย่างก็
ฮะ
เจ้าลอดีเดอร์
มันคือดอกนี้นะคะ
รับจืดรับจืด
อ๋อล้างจืด
ล้างจืด
ล้างจืด
รับจืด
อันนี้ต้นล้างจืดเหรอ
นี่
ต้นอะไรนะอุ๊
ต้นหาง
หางลายแดง
นี่ครับต้นนี้เลย
มา
เป็นพืชตระกูลเถาครับ
ไปบุเล่
ต้นไหนครับ
ตรงนี้ครับมันเป็นพืชตระกูลเถาครับ
อ๋อมันอยู่ที่
เป็นเถา เหมือนงูเลยเนาะ
ปลายมันก็มีปุ่น
ปลายมีปุ่น
คำนวณหน่อย
อ๋อมันคือเถาวัลย์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันจะอย่างนี้อย่าเข้ามาอย่างเมื่อวานนะเมื่อวานก็อย่างนี้
ฝนเริ่มลง ฝนเริ่มลงเม็ด
ตอนนี้กำลังได้ยินเสียงแล้วครับ
เสียงน้ำตกครับ
แถวว่ายน้ำเนาะ
เอาละค่ะตอนนี้จาก นักท่องเที่ยวนะคะนักสำรวจธรรมชาติกลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วค่ะตอนนี้ ทุกคนจัดการตัวเองค่ะผู้ประสบภัย ฝนลงเม็ดใหญ่เลย
สีชมพู
แจก
โพท่าใหม่ดิ
มีอะไรเกี่ยวกับชะนีมือขาไหมครับ
ไม่เหมือนจังเอาใหม่ดิ
อ้าวไปชะนีเอง
เหมือนมาก ไม่ได้สวยมากนะเหมือนมาก
มีอะไรเกี่ยวกับน้องคนนี้หรือเปล่า
มีประวัติอะไรหรือเปล่า
มีประวัติอะไรไหมครับใช่
เนาะ ที่ผมรู้มาน่ะเขาว่าเมื่อก่อนอ่ะ คือพวกง่ายๆ ไอ้สัตว์ทุกชนิดอ่ะ เมื่อก่อนนี่มันออกมาจากมนุษย์เรานี่ทุกอย่างแหละ คือมันอยู่แบบมาอยู่กับพ่อแม่แล้วก็อาหารการกินมันไม่เพียงพอเนาะ
เป็นไงบ้างคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เกรงใจ
เกรงใจ
เกรงใจจังเลยค่ะที่พาครูมาลำบาก
ท่านประธานสนุกค่ะ
ยินดีที่จะพาคุณครูมาลำบากเรื่อยๆนะคะ
สุดๆไปเลย
ชอบที่พาคุณครูมาลำบาก
ที่มานี่ก็คือ
น้อยลงแล้วครับ
โอ้ไอ้ที่มันชันๆนี่มันก็จะทำให้สำเร็จได้อ๋อบันไดนี่มันนี่
ตรงนี้คือแมงมุมยักษ์ของเรานะคะ
เนี่ยเดี๋ยวปล่อยยายใช่ไหมแน่
นี่เห็นไหมคะตัวนี้ค่ะ
มันจะมีใยแบบ
ปล่อยใย
มันคือแมงมุมลายตัวนั้นไหน ไหนเด็กชายว่าทำอะไร
ปล่อยยายใช่มุม
ปล่อยยายยังไงอะ จูจู
ปล่อยยังไง
ลูกชายปล่อยยาย
ลูกชาย ปล่อยยายยัง
ปล่อยเรียบร้อยละ
ปล่อยแล้วเนาะ
ใส่ใยแห่งรัก
รักแมงมุม
จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัย ครูปอทำอะไรอ่ะ
ขูดพอแล้วเหล็กนะ
เหล็กอย่างวะคนเนาะ
นี่คือตาน้ำ
อาบแล้วค่ะ
เซฮัลโหลหน่อย หน้าไม่ไหวกันแล้วลูก
ๆผมไหวครับ
ไหวไหม
ไหว
แค่นี้
เฮ้ยพวกเราลูกพาลิไทยเว้ย
ไอเปิ้ล
ลูกภูเขาลูกขวัญ
ลูกภูเขา
ลูกฝนเนี่ยลูกขวาภูเขา
แล้วเราฝนตกก่อนนะ
ผู้เฒ่า enjoy นะคะชอบ สมบุกสมบันนะคะ ระวังคันเริกก้อนหินนะคะ ถึงแล้วนะคะ ตรงจุดแลนด์มาร์กอีกหนึ่ง ก็คือน้ำตกผาดอกเสี้ยว ก็จะเป็นไฮไลท์ของ การเดินสำรวจป่าที่ผาดอกเสี้ยวนะคะ ที่นักท่องเที่ยวทุกคนเขาจะได้ผ่านตรงจุดนี้นะคะ นี่ ในหนังเรื่องรักจังนะคะ เขาก็ได้มาทำการถ่ายทำตรงนี้ด้วย กลุ่มนั้นช่างหงอยเหงา ใครลื่นนี้หลักฐานคาเลย เดินระวังระวัง ระวังนะ ค่อยๆลูก เออ พี่จอม ระวังสองคนนั่นน่ะ
โอ๊กขึ้นมาแล้ว
โอ๊กสไลด์มาเลย สไลด์มาเลย
เนี่ยสไลด์วนเรียบร้อยแล้ว
เหรอ
แม่นะโคตรอาย
มีฮืออายเลยกะ มีอย่างฮืออายเลยกะ เอาเลยค่ะ ไกด์ ทำไมแก้นขาเตียวอ่ะ
โคลน
ผมก็เข้าหรือยังครับ
รู้ไหม
มาอยู่ทางที่สะพานนะ ที่สะพานนะครับเพราะว่าที่เราลงไป
ว้าว
สวยจังเลย
เราถึงแล้วนะขั้นบันได
สวยจังเลย
สวยมาก
อ๋อต้นไม้หนึ่งต้นตายไปแล้วให้ออกซิเจน เกิดได้
ใช่มันใบไม้
โอ้ยใบไม้ตายแล้วมันเป็นอาหารได้
อันนี้คือ
อันนี้คือต้นไม้มันได้บาดแผลเหรอ กูจ้างมึงสองลูก เย็นสบายดูจากแดดสิคะ โอเคค่ะการเดินป่า ครั้งนี้ก็ถือว่า มีหลากหลาย อารมณ์ นะคะเพราะว่าก็จะมีทั้งน้ำตก มีทั้งทุ่งนา แล้วก็มีในป่านะคะที่เราได้เดินสำรวจกันไป แต่ตอนนี้คือของเขาไม่ได้แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่นางข้าบดาย นางข้าบดาย คือพื้นที่อยู่ที่ทางกีของ คนในพื้นที่บนดอย คือที่เขาทานนาข้าบดายเนี่ย เพราะว่ามันเป็นที่มันไม่เพียวเหมือนพื้นล่าง ทำให้มันมีขนาดสูงๆแล้วก็ทำให้มันเพียวแล้วก็ อุดมสมบูรณ์
โอ้สนใจมาช่วยเขาไหม
มาเล่นน้ำสงกรานต์นี่ได้ป่ะครับ
อะไรครับอ๋อ
ไหนชี้ให้ดูหน่อย ไหนใบไม้ห้าสีมันตายไม่ใช่มันเหี่ยวไม่ใช่หรอ
นี่สีเขียวสีน้ำตาลสีเหลืองสีส้มสีแดง
ไหนเมื่อกี้ใครลื่น
หนูเองค่ะเต็มเท้าเลยค่ะ ขาไปหมดแล้ว
เสื้ออยู่ในข้อกู
ครูคะ
ปากกา
ฮะ
ยังมาเจอมาหินลูกหัวใจเตื้อ
โอ้ยยังมาเจอมาหินลูกหัวใจว่ะอ้าซะ
แต่ก่อนเขา
โกโก้ก็โกโก้ลูก
ดาวติ๊กต็อก
โกโก้ก็ต้นโกโก้มีไงอ้าวแล้วต้นโกโก้เป็นกาแฟ คนละส่วนนะลูก
คือแสงดีมากอะใส่โคตรหล่ออะ
โอ้ยอยากอวยมันเยอะมัน
เป็นไงอ่ะ เป็นไงคะพี่ตอนนี้ ชิลจัดเลยเหรอ
ผมเดินมานับ10 รอบเลย เกือบ100 รอบเลย
อันนี้คือผมเรียนอยู่หรือว่าผมจบแล้ว
เรียนอยู่ครับตาม
เหรออยู่มอะไรครับ อยู่ม.5 โอ้เก่งมากทำกิจกรรม
อะไร
โอคิโมอ่ะ
เอาก็ คนอื่นมามันไม่เห็น
เจ้าบนผูกกับบ้านหันโอ๊ก
นี่ด้านล่างก็มี
โอ๊กไปอยู่ทำไมตรงนั้นลูก โอ๊กกลับบ้าน
อุดมสมบูรณ์ขนาด
แต่เอาไปแล้วถ้าไปต่อครับต่อให้ทีนึง
โอ๊กกลับบ้าน
โอมุชเปอร์อย่างนี้ครับ
เรียนรู้ภาษาค่ะ
อันนี้คือเด็กๆก็ใส่ได้นะเสื้อสีแดงนะเพราะว่าแต่เป็นเนจีนี้เสื้อสีแดง กับเสื้อผู้หญิงเนี่ยเพราะว่าถ้าผู้หญิงเขาแต่งงานเขาจะใส่ชุดแดงเนาะภาษาผมพูดเนี่ย
เอาให้หมูกินได้ไหม
เอายอดเนี่ยเอาไปลวกกันนะพี่ปลากระป๋องอร่อย
อุ้ยหมูเป็นอันนี้นะมัดโซ่นะ
ลุงอยากขี้หมูอ่ะ
เดี๋ยวหมู
มัดโซ่นะ
ผมขี้หมูแล้วลุง
อุ้ยเหมือน
โคตรแรง
โค้งมาทักทายเพื่อนดิ
อุ้ยมัน
โบนายตัวเลย
ไม่ได้ทายนะเนี่ยวิดีโอนะ
ไอวิดีโอเนี่ย
ชีวิตต้องการแค่นี้ใช่ไหม
แม่นชีวิตผมแบบรู้แล้วว่าที่จริงแล้วเขากันหนีบุคคลเกิดแก่เจ็บตาย